สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ของใช้ส่วนตัว จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูนุ้ยก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าของใช้ส่วนตัวของเรา ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาดูของใช้ส่วนตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือที่นอนนะคะ เรามาดูความหมายของที่นอนก่อนนะคะเด็กๆ ที่นอนเป็นของใช้ที่เราใช้นอนเป็นประจำ เช่น เสื่อ ฟูก เตียงนอน นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้เพื่อการนอน เช่น ผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่ม มุ้ง เป็นต้นนะคะเด็กๆ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อการนอนกันค่ะ เตียง ฟูก ผ้าห่ม หมอน มุ้ง และเสื่อค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อการนอนมีหลายอย่างนะคะ มีทั้งเตียง ฟูก ผ้าห่ม หมอน มุ้ง เสื่อนะคะเด็กๆ เรามาดูการจัดเก็บที่นอนกันนะคะ การจัดเก็บที่นอนที่สามารถพับได้ เช่น เสื่อ ฟูก ให้นักเรียนนะคะ ปัดฝุ่นบนที่นอนออกก่อน พับเก็บ วางหมอนและผ้าห่มบนที่นอนที่พับแล้วนะคะ มาดูการจัดเก็บที่นอนที่พับเก็บไม่ได้ เช่น เตียงนอน หรือที่นอนอย่างหนาที่พับไม่ได้นะคะ ให้ดึงผ้าปูที่นอนให้ตึง ปัดฝุ่นออก แล้วจัดวางหมอนบนหัวเตียง และพับผ้าห่มวางไว้ปลายเตียงค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ วิธีการจัดเก็บที่นอนที่ถูกต้อง แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าต้องซักอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้งนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม ปลอกหมอนเป็นต้นนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่นอนครูฝากไว้แค่นี้ แล้วให้เด็กๆไปทำความสะอาดหรือจัดเก็บที่นอนให้ถูกต้องนะคะ อาทิตย์หน้าเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ